หนทางแห่งชีวิตตัวคุณเองเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนด แล้วคุณล่ะกำลังใช้ชีวิตแบบไหน เหมือนคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้หรือเปล่า เร่งรีบกดดันกับเงื่อนไขของเวลา ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปให้ทันทำงาน ต้องเผชิญกับสภาพจราจรอันเลวร้าย อาหารเช้าที่รสชาติเพียงคลายหิว หรือแทบจะไม่เคยได้สัมผัส เบื่อหน่ายที่ต้องทนทำงานแบบเดิมๆตลอดทั้งวัน รอคอยให้ถึงเย็นวันศุกร์เพียงเพื่อจะได้หยุดสุดสัปดาห์ และภาวนาอย่าให้ถึงเช้าวันจันทร์ที่ต้องมาทนกับความน่าเบื่อของงาน ทุกวันที่มีแต่ทำงาน ทำงาน ทำงาน เครียด ขาดอิสระทางความคิด กับการที่ผู้อื่นเป็นผู้กำหนดความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ต้องอดทน ขยันทำงานมุ่งมั่นเพื่อบริษัท แล้วผลตอบแทนที่คุณได้รับคุ้มค่าแล้วหรือกับสิ่งที่เสียไป ถึงเวลาหรือยังที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อค้นพบสิ่งที่ดีกว่า ลองคิดดูว่าคุณเคยฝันที่จะมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่า มีอิสรภาพทางเวลาที่คุณสามารถกำหนดเวลาทำงานของตนเองได้ และมีอิสระที่จะเลือกเวลาเพื่อทำในสิ่งที่ชอบ มีความมั่นคงทางการเงินกับรายได้ที่มีต่อเนื่อง แม้ยามเจ็บป่วยหรือกรณีที่ไม่สามารถทำงานได้ มีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยอย่างที่คุณต้องการ มีบ้าน รถ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดี ได้อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดี กับหลักประกันที่มั่นคงให้กับคุณและคนที่คุณรัก คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าหนทางที่จะมีชีวิตแบบในฝันนั้นเป็นเรื่องยาก อาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการสะสมความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อมีชีวิตแบบในฝันนั้น แต่ความคิดเช่นนั้นอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด ถ้าคุณได้รับทราบข้อมูลต่อไปนี้ สถิติไม่เคยโกหกใคร ปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกา มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากกว่าปีละ หนึ่งแสน คน เฉลี่ยแล้วทุกๆห้านาทีจะมีเศรษฐีเกิดขึ้นหนึ่งคน และคาดว่าค่าเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งนาทีต่อหนึ่งคนในอนาคตอันใกล้นี้ คุณทราบหรือไม่ว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นเริ่มต้นจากมือเปล่า และพวกเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยอายุเฉลี่ยเพียง สี่สิบห้า ปี สถิติยังบอกอีกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นใช้เวลาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองเฉลี่ยเพียง สิบ ปีเท่านั้น คุณมองเห็นอะไรในสถิติทั้งหมดนี้ ถ้าคุณคิดว่าการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองในปัจจุบันเป็นเรื่องยาก คุณกำลังคิดผิด ความจริงก็คือการเป็นเศรษฐีในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไบรอัน เทรซี่ ปรมาจารย์ทางด้านการตลาดกล่าวว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ผู้คนร่ำรวยได้ง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเงินทองหาได้ง่าย ราวกับรูดใบไม้ออกจากกิ่ง เพียงแต่คุณต้องรู้วิธี คุณทราบหรือไม่ว่าเศรษฐีต่างๆเหล่านั้นสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอันน่าอัศจรรย์นั้นได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่าเศรษฐีเหล่านั้นร่ำรวยจากการทำธุรกิจหนึ่งในหกธุรกิจดังต่อไปนี้ ธุรกิจสินค้าและบริการ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการลงทุน นักขายมืออาชีพ ธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต และธุรกิจเครือข่าย กระแสที่โลกกำลังจับตามอง เพราะมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้น ร่ำรวยจากการทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่าย คือธุรกิจที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุด ความเสี่ยงต่ำที่สุด แต่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้คนเป็นแสนเป็นล้านคนทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นี่คือคำถามที่คนทั้งโลกสงสัย หลายคนมองดูปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้นด้วยความงุนงง หลายคนเข้าร่วมในธุรกิจเครือข่าย และผู้คนมากมายประสบความสำเร็จ